สวยจังเลยลูก
ระวังนะจ๊ะวะสวัสดี
เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้พบปะเจอเจอ
สมพระเพชรพระราชเชียร์ ใจปะ
หล่อซะด้วย
เป็นคู่มัน
เฮ้ย
ขวัญฟ้า
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
ด่ากูห้าวอีกแล้วเดี๋ยวฟาบาท
ฉันสอ
ไม่ได้
งพระอะไร
ใจเย็นก่อนพ่อเขานั่งหัวโด่เลย เกรงใจพ่อเขาหน่อย
วัยรุ่นใจร้อนนะเพื่อนไอ้
เดี๋ยวก่อน
พี่ก็คุยเก่งนะลูก
ที่บอกเจ้านั่งหัวโด
ยังไม่ได้แต่งงานเลย
ฉันโสภา ผ่องผุด ฉันสวยล้ำงามทุกจุด พระต้องหยุด และจ้อง เคยนั่งมอง
ไปไปก็มาเถอะ
สายรุ้ง
และขยันเดินซะด้วย
ที่พวยพุ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปก่อนสิ
สู่ อะไร
ใจเย็นๆสิ ระงับอารมณ์สักนิดนึง
เหมือนพ่อตอนวัยรุ่น
ไม่ใช่เมืองเรา
เคยนั่งมองสายรุ้ง ที่พวยพุ่ง
เนี่ยจัดจ้านจริงๆเชียว
สู่ฟ้า สีรุ้งอราม งามตาดูท้องนภา ผุดพอง
เฮ้ย
สีรุ้งอราม
เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะ
งามแท้ ยังสวย แพ้ รุ้งทอง
ร้องไห้
โอ้
ร้องไห้
เอ้ย จะมาอุ้มไว้ทำไมเนี่ย เออ ไม่เห็นแล้วนี่ทอง
พ่อหนุ่ม
นี่ยุ่งจริงๆเลย ไปหาอะไรมาให้มันกินสิ
สวยเพคะ
จะได้อยู่เฉยๆ
โอ้ชัดมากเลย
เหงาป่ะ
สวยว่ะ
ดีแล้ว
ถูกใจพ่อ
ใจเย็นๆ
ใจเพคะ
เอาดูเชย
พอได้แล้ว ก็ทิ้ง ทำตัวมันเสือ ไม่เชื่อสิ่ง ดูเย่อหยิ่ง พยอง มองพ่อหนุ่มคลุมเครือ จะเผย
เป็นไงลูก เอาแล้วจะทำเลยวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยหยิบมีดขึ้นมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาแล้ว
ตายแล้ว
แทงเข้าไปหัวใจกรีด กรีดเนื้อหนังบังสากรีด เอาแล้ว แขวก แหวกอกเอามือล้วงเข้าไปควักหัวใจ อุ้ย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  อะโถ
เจ้าพี่
เพียงเขาเบาตามเสด็จพ่อแล้วนะ
โอ้ไอ้หมึกเปี้ยงไม่ได้ดูอะไรเลยอะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อจะจะงอกดวงเนตรออกมาทำไมเนี่ยพี่
ดวงตา พูดง่ายๆก็ได้ดวงตาไหนดวงเนตร
เปี้ยงให้ดูหน่อยเดี๋ยวลูก
ให้น้องนะพี่ค่ะ
อ๋อ
เจ้าพี่นี่
เก็บไว้นะจ๊ะ
เออ